ดราม่าศิลปินหมอลำสาว หลุดปากถึงขั้นด่าแม่เจ้าของว่าอี สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับนะครับ ล่าสุดได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับเพจต่างๆนะครับได้มีการลงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับนะครับที่มีแม่ศิลปินสาวท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อในสิ่งที่ตัวเองกำลังโดนนะครับ คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกด่าทอให้ได้รับความเสียอกเสียใจล่ะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นนี่แหละครับ ว่าพวกเจ้าบ่ได้ด่าข่อยอีข่อยบ่เจ็บปานใดดอก เพราะข่อยเจ็บจากคนที่ข่อยฮักที่สุด สารพัดที่สิด่านี่คือโพสต์ของแม่ศิลปินท่านหนึ่งได้ออกมาตัดพ้อในสิ่งที่ตัวเองโดนอยู่ณตอนนี้ เรื่องเล่าประเด็นเหล่านี้นะครับ FC ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับ ว่าสิ่งที่แม่ศิลปินคนนี้โดนกระทำสาเหตุมันมาจากอีหยัง เพราะเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับประเด็นนี้มันมีมานานแล้วนะครับสำหรับศิลปินหมอลำสาวคนนี้จะบ่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่เป็นแม่เท่าที่ควรนะครับอย่างที่ฮู้ล่ะครับบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยข่อยก็บ่ได้อ่อนซ้อนนะครับ หลายคนไปแสดงความคิดเห็นครับว่าเป็นประเด็นสร้างกระแสหรือไม่นะครับ อยากให้ลูกตัวเองอยู่ในกระแสหรือไม่ อยากให้ลูกตัวเองได้มีคนพูดถึงหรือเปล่า ถึงได้มีการโพสต์ตัดพ้อออกมาแบบนี้ ซึ่งหลายคน FC ก็ไปแสดงความคิดเห็นตามที่ผมขึ้นให้ FC ได้เห็นเนี่ยแหละครับ อย่างผู้ที่ใส่ username นะครับ username หนึ่งเพิ่นก็บอกว่าดูจากการเม้นตอบ FC ก็น่าจะรู้นะว่าเด็กคนนี้ปากเป็นยังไง อย่าว่าแต่แม่เขาเลยที่เขาเจออะไรมาเยอะไม่มีแม่คนไหนอยากทำร้ายลูกหรอก ถ้าไม่เกินไปจริงๆ นี่เห็นบ่ครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนมาแรกๆก็เห็นฮักกันดี แม่มาส่งมานอนเฝ้าย่านลูกอยู่บ่ได้ย่านเหงา แล้วไปผิด กับแม่ยามใด นี่คือสิ่งสำคัญนี่คือสิ่งที่ FC เขาจับตามองแล้วเขาเห็นต้นสายปลายเหตุมาตลอดครับ สำหรับประเด็นเรื่องราว ระหว่าง แม่ศิลปินสาวกับโตศิลปินสาวกันเองที่ไม่ลงรอยในบางเรื่องกันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว ถึงขั้นทวงบุญคุณกันก็มีมาแล้ว สำหรับประเด็นนี้นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น กับบ่ฮู้ความหมายของคนเป็นแม่ล่ะครับ แต่ถ้ามันเจออีหลี นะครับว่าลูกตัวเองด่าตัวเองถึงคือขั้นขึ้นว่าอีเนี่ย สังคมทั่วไปเขาก็เห็นแหละครับว่ามันบ่เหมาะสมครับ แม่จะดีจะบ่ดีจังไดก็บ่สมควรสิด่าแม่ถึงขั้น ขึ้นมึงขึ้นกูและขึ้นอี โน่นนี่นั่น คนเป็นลูก โดยภาพรวมแล้วยิ่งเป็นศิลปินนะครับ มันยังบ่สมควรครับ แต่สิ่งเหล่านี้สังคมทั่วไป เขาก็บ่ได้รับรู้แล้วครับถ้าไม่มีการออกมาโพสต์ ในสื่อสาธารณะแล้วทุกคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วทุกคนได้เห็นที่มาที่ไปของเรื่องราว ว่า มันมีด้วยเหรอ มันเป็นจริงเหรอ มันก็ออกมาจากปากคนเป็นแม่ล่ะครับ สำหรับประเด็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ที่ศิลปินสาวท่านหนึ่งนะครับ ได้ใส่คำเบาคำจา ที่บ่โอเค ต่อผู้มีพระคุณหรือบุพการี อาจจะ บ่ได้ถึงขั้นเลี้ยงดูมาแต่น้อย แต่คนเป็นแม่ล่ะครับ จังไดก็เป็นแม่วันยังค่ำครับ ส่วนความรู้สึกความ ห่วงหาความห่วงใยหรือ สิ่งต่างๆที่มันจะเป็นขอบผูกพันอีหยังนั้น อันนั้นผมก็บ่ทราบได้ล่ะครับระหว่างแม่กับลูกมันจะมีอีหยังกันมากน้อยเพียงใด แต่เมื่อมันสื่อออกมาแบบนี้แล้วสังคมเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าการที่เรา นะครับเป็นแบบนี้แล้ว นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนเป็นแม่ถึงออกมาตัดพ้อออกมาโพสต์ ในเชิงตะกะ ผู้ใดด่าข่อยอีบ่เป็นหยัง แต่คนที่ข่อยฮัก คนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกว่าด่าข่อยว่าอีนี่ ข่อยรับบ่ได้สังคมเขาก็ตั้งคำถามแหละครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับประเด็นนี้ผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดคือเก่าคือเดิมครับ คอมเมนต์กันเข้ามาติเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ